อ้ายยังจำได้อยู่มองหา เมื่อครั้งหลายปีก่อนเคยย้อนกันมา หา ไป โอ้ยสาวที่คอยลงคือมองหาเพียง มีแต่สามาเบิ่งหน้าบ้าน อายบ่ว่าสาว เพียง เด้ออาสา นายของอายซอย
พระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยนายธนเดชพันธา นายอำเภอบ้านม่วงนะครับที่จะได้อัญเชิญถ้วยทรงเกียรตินะครับแห่งนี้ไว้ที่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขออนุญาตเรียนเชิญครับ ในขณะนี้นะครับถ้วยแห่ง เกียรติยศจาก กรมพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีก็ตั้งไว้นะครับอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอบ้านม่วงของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกราบขอบพระคุณนายธนเดชพันธานายอำเภอบ้านม่วงนะครับที่ให้เกียรตินะครับอัญเชิญถ้วยรางวัลพระราชทานจาก พระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ และลำดับต่อไปครับคือ มอบนะครับช่อดอกไม้จากนะครับหลวงพ่อพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อพระเทพยานวิสิทธิ์นะครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปทุมวนารามนะครับราชวรวิหารวิหารนะครับกรุงเทพมหานครครับซึ่ง และก็ ครับผมกราบขอบพระคุณนะครับทางนายอำเภอนะครับท่านธนเดชพันธานะครับนายอำเภอม่วงของเราครับและลำดับต่อไปครับที่อำเภอม่วงของเรานะครับก็ถือว่า นะครับกราบขอบพระคุณนะครับทุก ท่านนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับที่ได้คว้าถ้วยรางวัลพระราชทานมาในครั้งนี้ครับ